ไม่ให้กินหลายแท้
ไม่ให้กินหลายให้กินสองอันนี่ก็
นี่ก็ไปหากินน้ำเลยฮะ
ไม่เป็นไร ที่ตู้กับก๋วยเตี๋ยวยัง ม่อนผัดเอาเข้าตู้เย็น
เฮาเฮาไปกินอย่างเลย
เอาเอาคนตกเย็นสินะ
ส้มผักไปเลยส้มผักยังไม่ส้มซ้ำ
ฮะ
ส้มผัก
โอ้ส้มผักมันจะแซ่บเลย
เพราะกินกับป่นเนี่ยพอดี
อันนี้เว้ยส้มผักมาไหน
อืม ว่าไงคะหืม ว่าไง หืม เออ ดูดู ดูหล่น
เล่นตัว
เล่นตัวมาก
ไม่ได้อาบน้ำน้ำหอม
อืม เอ้าหากระสองทุ่มนี่บ่
เออ
โอ้
มันช่วงมันงงแงไง
มันยังบ่อยากนอนถึงมันนอนเพิ่นเพิ่นก็ไม่นอน
มันนอนเต็มที่เลย
อืม อุ้ยน้ำน้ำน้ำ ลมหนาวดอกไม้ตอง คงจะหนาวไปอีกสองสามวันนะคะช่วงนี้ <laughs> ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ดิฉัน ไม่ไหวค่ะหนาวค่ะนิวจะเข้าไปแอบไปอยู่ในมุมบ้านแล้ว ไข่ตุน เร็วเข้าไปนอน
ลูกเมียก็อันล่างมือเป็นแม่อุ้มล่าง
อืม พอแล้ว นี่คือเห็ดเป็นขายคือยกนั่นถือไว้นั่น ตีไม่เป็นยังตีเพิ่นนะ ขอบคุณค่ะทุกกำลังใจนะคะสามสิบสามล้านดวงใจค่ะที่มาให้กำลังใจนะคะตอนนี้น้องไข่ตุ๋นไม่ยอมไปนอนเราก็หนาวหนาวนะคะ หล่อนก็ไม่ยอมไปนอนนะคะไข่ตุ๋นน่ะดื้อวันนี้นะ ไข่ตุ๋นดื้ออุตส่าห์เตรียมที่นอนให้อย่างดีๆแล้วนะไม่ยอมนอนอีก
ถ้าสามทุ่มเป็นต้นไปแล้วรถไม่ได้รับค่ะวันแม่ค่ะ
อืม สามทุ่มคือสิละนอนละมั้ง
อืม
รู้สึกหนูอื้อ
อย่านั่งไปติดเพลงให้ค่ะ
ขอบคุณนะคะหกสิบสี่ล้านดวงใจค่ะตอนนี้ไข่ตุ๋นนะคะ ไม่ยอมไปนอนเลยนั่งอยู่เฉยๆไม่ยอมให้อุ้มด้วย นะคะดื้อ คนดื้อ ดื้อมากดื้อจริงๆ
ไม่ยอมจะจะให้อดอาหารให้งดอาหาร
จะให้งดอาหารก่อนไม่ยอมให้กินนะ
งดให้อาหาร
คุณไอ้ไส้เอ้ย
เปิด
ไม่ต้องกินเด้ออาหารนะ
แยกแม่
ดื้อไม่ยอมไปนอน ดื้อหรือเปล่าหืม ดื้อไหม ดื้อไหม หนาวก็หนาวไม่อยากเฝ้าใครนะหนาวนี่นี่ไปหาผ้ามาห่มแล้วนี่ โอ้ ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น สงสัยได้ยินเสียงผู้บ่าวไปไหนได้นะผู้เอาไปยืดยึงแล้วผู้ คนขี้เกียจไปไหนคะจะไปไหนคะ <laughs> ตามติดชีวิตน้องไข่ตุ๋น <laughs> หนีแล้วหนีแล้ว หนีแล้วไปคอยผู้บ่าวแล้วค่ะ ลูกค่อยไปนอนคอยผู้บ่าวแล้ว ผู้บ่าวไม่มาวันนี้ผู้บ่าวไม่มาไม่มาเดินเล่นเลยผู้บ่าววันนี้นะเอานั่งอยู่หันละ นั่งอยู่นั่นละ ไม่สนใจเจ้าแล้วนั่งเลย
เรา ตุ้ยตุ้ยไหน
เราทำอยู่
ฮะ
มีแค่ไม่ใช่
อยู่ในสาย
พูดไหมพูดอะไรยัง
ยังไม่ได้เป็นเน็ตเนาะ
นี่ใครจะพูดเลย
เรื่องไว้เรื่องไว้
สวัสดีค่ะ หันหน้ามา หันหน้ามาหันมาทำไม ไปเลยอย่าไปไหนไปเลย หันหน้ามาทำไมอย่าไปไหนไปเลยไม่ต้องมาไปเลย ไม่ต้องมาบ้านไปเลย
เป็นเน็ต เป็นเน็ตเฮาได้นี่ค่ะ
ไปเลย
เป็นเน็ตเฮาเองสิเลย
อืมไปเลยไม่ต้องมา ไม่ง้อด้วยไปเลย ไปให้ไกลๆไปเลย ไปสิไม่ต้องมา สายรองเท้ากูตาทีนี้ เออ มาแล้วแบบนี้ หืมย่างเข้ามาแล้วไม่ง้อ ตามสบายเลยไม่ง้อ ไม่ง้อ ไม่ต้องมาง้อไม่ง้อ ไม่ง้อนะไปเลย ไม่ง้อหนีหนีก่อน หนีก่อนไม่ต้องมาเด้อ ได้ยินไหมไม่ต้องมา หนีก่อน จะให้ทำอะไร ฮะ จะอุ้มให้อุ้มไหมเออไปเลยไปไกลๆไปให้พ้น <laughs> ไปให้พ้นเลยไม่ต้องมา ไปเลย ยังแอบมองอยู่นะ
มือ
ไปเลยไปให้พ้น ไปเลยไม่ต้องมา
ไม่งง
ไปไม่ง้อ ไม่ต้องหันหน้ามา ไม่ต้องหันหน้ามาไปเลย บรรยากาศของคืนนี้นะคะ อากาศหนาวมาก นะคะ ไข่ตุ๋นก็งอแงค่ะ ไข่ตุ๋นงอแงเลยนะคะตอนนี้ ดูที่เดินกลับมาแล้ว ทำลีลาอีก ทำลีลาอีก ไม่ต้องไม่ต้องทำท่าไม่ต้องทำท่าไปให้ไกลเลยเออ ปู้วิ่งเลยทีนี้นะ <laughs> วิ่งเลยนะคะตอนนี้วิ่งจุ้นเลยครับวิ่งจุ้นเลยนะครับ ไฟแบบฟ้าแลบเลย ตามสบายของท่านนะคะ ดิฉันก็ไม่ว่าอะไรท่านค่ะ ดิฉัน ก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะรับลมหนาวก่อนนะคะ หาอะไรกินดื่มกินก่อนนะคะ ลมหนาวพัดมาไวๆมากเลยตัวนี้ เดี๋ยวเราดูว่าไข่ตุ๋นจะกลับมาไหม วิ่งแบบจึ้งเลยเอาก็ไม่ง้อลองดู จะกลับมาตอนไหน <laughs> เราดูน้องไข่ตุ๋นจะกลับมาไหม อืม โอ้วันนี้เป็นอะไรของเพราะว่าผู้บ่าวไม่มาวันนี้น่ะไอ้ขาวไม่มาผ่านเลย ถ้าไอ้ขาวมาก็คงไม่เป็นไรหรอกไอ้ขาวนะ <laughs> น้องไข่ตุ๋นไม่มาแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณยี่สิบสามนะคะ ขอบคุณยี่สิบสามล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณทุกคนหลายๆด้วยจ้าขอบคุณเด้อขอบคุณอีหลีค่ะ ต้องรอดูว่าไข่ตุ๋นจะมาไหมรอดูนะคะ รอดูว่าไข่ตุ๋นจะมาไหม นะ รอดูแป๊บนึง ไม่รู้เป็นอะไรของหล่อนงอแงวันนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เข้ามาขอบคุณอย่างนี้ด้วยค่ะขอบคุณนะคะ <laughs> หล่อนไม่ยอมมาเลย มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว มาแล้วนึกว่าจะหายไปมาแล้วเห็นไหม นึกมาแล้วมาหาทำไมไม่ต้อง ไม่ต้องไปเลยไปให้พ้น ไปเลยไปให้พ้น ไม่ต้องมา ไม่ง้อบอกแล้วไม่ง้อนะมาทำไม มาทำไม ไม่ง้อนะมาทำไม นึกว่าจะไปนานแป๊บเดียวมาแล้วเห็นไหมอืม
วิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้เหรอไปแอบดูนะ
อืม
คอยผู้บ่าวมันจะมาไหมไม่มา
เออไปคอยผู้บ่าว ให้อยู่ตรงนั้นแหละ อืม อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องมาอยู่เลย อยู่เลยไม่ต้องมา อืมไม่ต้องมา นึกว่าจะไปพ้นไม่ยอมเลยอืมเอาไปให้วัดดีไหมนี่หืม
ลงมาบ่หรอ
เพจเพจสิบหกนึง ลบมานี่นั่งอยู่นี่
ถ่ายตัว
นี่นั่งอยู่นะ
ถ่ายเพิ่นบ่
ใช่ น่าจะหมดแล้วมั้ง ขอบคุณนะคะสิบห้าล้านดวงใจค่ะขอบคุณนะคะ ฮะจะจะว่ายังไงฮะ จะว่ายังไง จะบอกว่าอะไรบอกมาฮะ อืม นึกว่าจะไปแน่กลับมาหาอีกไปเลยไปให้พ้นเลย เขาไม่ง้อตัววันนี้นะเขาไม่ง้อตัว มันหนาว นี่จะกลับเข้าห้องไปละ ตุน ตุน ขออนุญาตนะคะขออนุญาต จบไลฟ์นะคะสวัสดีค่ะ